ศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลกหรือว่า WAB นะครับ ร่วมกับเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติ สำนักต่างประเทศ สำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย ได้จัดงานสัมมนาพุทธศาสนานานาชาติในหัวข้อ มหากรุณาและอนาคตการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ ห้องฉายสื่อวิดีทัศน์ อาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายประเทศไทย ภายในงานมีชาวพุทธและองค์กรนานาชาติ จำนวน 10 ประเทศนะครับร่วมงาน อาทิ เมียนมา กัมพูชา อินเดีย บังคลาเทศ ศรีลังกา ไต้หวัน มาเลเซีย สิงคโปร์ อุซเบกิสถาน และไทยเป็นต้น โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมาภรณ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกาย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พระอนุรุทธะ เลขาธิการองค์กรยุวสงฆ์โลกประเทศศรีลังกา ได้กล่าวแสดงความยินดีอนุโมทนาแก่ทุกท่านที่มาร่วมงาน และพระดร.พรชัย พลวธรรมโมครับ ประธานองค์การพุทธโลกได้กล่าวให้การต้อนรับ จากนั้นเป็นการบรรยายโดยวิทยากรนานาชาติ 7 ท่านนะครับ อาทิ พระสังฆเสนา ประธานศูนย์สมาธินานาชาติ จากลาดักประเทศอินเดีย ได้บรรยายสรุปว่าโลกต้องการความเมตตากรุณาเพื่อยุติความขัดแย้ง มหากรุณาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องปลูกฝังในจิตใจทุกคน และนำไปสู่การปฏิบัติ รวมถึงรู้จักคุณของธรรมชาติรอบตัวด้วย ด้านคุณฟาคริดินนะครับ ซูตานอฟ กงสุลใหญ่สาธารณรัฐอุซเบกิสถานประจำประเทศไทย ได้บรรยายพระพุทธศาสนาในเอเชียกลาง และเส้นทางสายไหม ที่ปัจจุบันนะครับพร้อมเปิดต้อนรับให้ชาวท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายได้เข้าไปร่วมกันชม พระธรรมศีลาภิวังสาครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยบาลีพุทธนานาชาติ เนปิดอร์ประเทศเมียนมา ได้บรรยายเรื่อง มหากรุณาเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ภิกษุณีหมิงหยูนะครับ ประธานองค์กรสตรีดีเด่นในพระพุทธศาสนาจากไต้หวัน ได้บรรยายสรุปสตรีพุทธดีเด่นในผู้อุทิศตนนะครับ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ก่อนที่พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสครับ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย จะได้บรรยายในหัวข้อเรื่อง การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุค AI โดยให้แนวโน้มของพระพุทธศาสนาในอนาคตว่า แม้ในยุค AI แต่ทรัพยากรบุคคลต้นแบบยังเป็นปัจจัยสำคัญต่องานเผยแผ่ ซึ่งต่อไปการเผยแผ่จะไม่ได้ใช้ศาสนานำ แต่เน้นสมาธิและหลักธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์มากขึ้น และการใช้โซเชียลมีเดียเช่น คลิปวิดีโอสั้นๆ ช่วงเวลา 30 วินาทีถึง 3 นาที เหมาะสมกับคนในสังคมยุคปัจจุบัน ที่คุ้นเคยกับแพลตฟอร์มต่างๆ TikTok Shorts วิดีโอนะครับใน YouTube รวมไปถึง Reels ใน Facebook ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายต่างๆ บนโลกโซเชียลมีเดียเพื่อความร่วมมือสามัคคีกัน และจัดกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น ซึ่งแนวโน้มของคนทั่วไปที่เข้าวัดแบบกว้างและไม่ลึกนะครับ ในปัจจุบันนี้มีการเข้าวัดหลากหลายมากขึ้น แต่มาเพื่อทำบุญขอพร และปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนาน้อยลงเป็นต้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบรางวัลมหากรุณา หรือ The Great Compassion นะครับสำหรับผู้อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาจำนวน 15 รูปและคนสำหรับงานสัมมนาที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับเนื่องในวันมาฆบูชา อันเป็นวันที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านทางโอวาทปาติโมกข์อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับองค์กรพุทธนานาชาติที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาครับ และในช่วงนี้นะครับเรามีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนองค์กรพุทธนานาชาติที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
Today, I just would like to share some of my feelings about this event. And the first thing I would like to share with everyone that I got a lot of
เมื่อสักครู่นี้นะคะ
positive energy.
ท่านฟาริฮดีน ซึ่งเป็นท่านทูตจากอุซเบกิสถานได้แชร์ความรู้สึกแล้วก็แชร์ความประทับใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะ ท่านบอกว่าสิ่งแรกที่ท่านประทับใจมากๆเลยก็คือพลังงานบวกหรือว่าพลังบวกที่เกิดจากการเข้าร่วมงาน แล้วก็แชร์อุดมคติแล้วก็ทัศนคติเกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ท่านทูตคนนี้จะบอกว่าประทับใจอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้ฟังทัศนคติจากผู้ที่มาร่วมงานแล้วนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าพุทธศาสนาของเราจะพัฒนาแล้วก็เผยแผ่อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญท่านบอกว่าประเทศอุซเบกิสถานนะคะ เป็นศูนย์กลางเลยนะคะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แล้วก็ท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะการสร้างคุณงามความดีเล็กๆน้อยๆนะคะ ถึงแม้กระทั่งว่าการยิ้มให้กัน แล้วก็การรักษาให้เราอารมณ์ดีตลอดทั้งวันนั่นคือการแชร์สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับโลกใบนี้เพื่อที่จะให้เกิดความ สันติสุขหรือว่า Inner Peace จริงๆนะคะแล้วท่านก็ยังได้เชิญชวนพวกเรานะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะให้ไปเยี่ยมประเทศอุซเบกิสถานนะคะเพื่อที่จะไปชมนะคะสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์นะคะ 2,500 ปีที่ผ่านมาที่มีมูลค่าที่ประเมินไม่ได้นะคะก็หวังที่จะได้รับความร่วมมือนะคะแล้วก็ความ สำคัญจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะได้ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือแล้วก็เติมเต็มแล้วก็พัฒนาพุทธศาสนาให้ยั่งยืนมากขึ้นให้ทุกคนได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆนะคะและที่สำคัญก็คือว่าให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญในการที่จะนำคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะให้เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ให้เกิดประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้แชร์สิ่งที่ดีตรงนั้นนะคะให้กับเพื่อนร่วมโลกของเราเพื่อนร่วมประเทศของเราค่ะ